สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังที่มีชื่อว่านางรำเป็นหนึ่งในอังคารคลุมโปง The Series ที่ออกฉายไปเมื่อปี 2021 และถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่เบล สาวท้องแก่กับดล สามีของเธอ ทั้งคู่นั้นได้ตกลงใช้เงินเก็บที่สะสมมา ตัดสินใจซื้อบ้านมือสองหลังหนึ่ง และหวังว่าจะสร้างครอบครัวกันที่นี่ แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าที่บ้านหลังนี้อาจทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลวันแรกที่ทั้งสองเข้ามาอยู่ ในขณะที่ดนเขากำลังถอยรถเข้าบ้าน โดยที่มีเบลเธอคอยระวังด้านหลังให้ จู่ๆดนก็เกิดไปเหยียบเข้ากับอะไรบางอย่างดังกรึกจึงเอะใจจอดรถลงมาดู และดนเขาก็กลับพบว่าที่เขาเหยียบนั้น คือตุ๊กตานางรำคอหักตัวหนึ่งทำให้ทั้งสองที่เห็นอย่างนั้นรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่เลย แถมบ้านหลังนี้ก็ไม่มีศาลด้วย ทำไมตุ๊กตานางรำตัวนี้ถึงมาตกอยู่ตรงนี้ได้ ในคืนนั้นทั้งสองได้คุยกันถึงเรื่องเพื่อนสนิทของเบลที่ชื่อลัดเพราะพักหลังๆจะชอบมาหาเบลอยู่บ่อยๆ และนั่นมันก็ทำให้ดนไม่ค่อยพอใจเธอสักเท่าไหร่ จนเบลที่เห็นอย่างนั้นรู้สึกได้ แต่แล้วคืนนั้นขณะที่เบลเธอกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆเธอก็เกิดได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นมาทำให้เบลที่ได้ยินอย่างนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจ จากนั้นไม่นานเสียงก็กลับหายไป แต่แล้วเบลเธอก็กลับเห็นอะไรบางอย่างเดินผ่านหน้าห้องของเธอ จึงตัดสินใจเปิดประตูห้องของเธอออกไปอย่างแรง สุดท้ายแล้วมันก็กลับมีแต่เพียงความว่างเปล่าและไม่มีใคร เช้าวันต่อมาระหว่างที่เบลกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทของเธอถึงเรื่องดน เธอก็กลับไปสะดุดตาเข้ากับรอยอะไรบางอย่างบนกำแพง เมื่อเธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆและลองลอกแผ่นสีที่ทับภาพนั้นอยู่ออก ก็กลับปรากฏภาพวาดของคนสองคนยืนจับมือกัน และตัวภาพนั้นถูกเขียนด้วยสีแดง ตัดมาที่ดนที่กำลังนั่งวาดภาพบางอย่างอยู่ เขาก็กลับถูกเบลเข้ามาถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้กลับบ้านดึกนัก ดนก็พยายามอธิบายว่าเขานั้นทำงาน แต่เหมือนเบลเธอจะไม่เชื่อ และพยายามที่จะจับผิดเขาจนทำให้ดนไม่พอใจและหงุดหงิดต่อว่าเบลกลับไปพร้อมกับลุกเดินหนีเธอออกมา ขณะที่ดนออกมาดูดบุหรี่เพื่อระบายอารมณ์ เขาก็กลับหันไปเห็นอะไรบางอย่างตั้งอยู่ที่พื้น เมื่อมองดูดีๆก็พบว่าเป็นตุ๊กตานางรำที่ก่อนหน้านั้นเขาได้ทิ้งมันไปแล้วทำไมตอนนี้มันถึงมาตั้งอยู่ตรงหน้าของเขาได้ นอกจากดนจะไม่ได้ใส่ใจแล้ว เขายังเตะตุ๊กตานางรำตัวนั้นออกไปให้พ้นทางเดินเขาอีกด้วย จากนั้นดนเขาก็ได้พบกับห้องห้องหนึ่งที่ดูแล้วไม่ต่างจากห้องเก็บของ เมื่อเดินเข้าไปสำรวจภายในดนเขาก็ได้พบกับกล่องกล่องหนึ่งตั้งอยู่ เมื่อเขาเปิดดูก็กลับมีมือคู่หนึ่งค่อยๆจับขึ้นมาที่คอของเขาจากด้านหลัง โดยที่ตัวของดนนั้นกลับไม่รู้เลย หลายวันต่อมาเบลเธอก็ได้ search หาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านที่เธออยู่ว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่าเพราะเป็นบ้านมือสองเมื่อหาไปเรื่อยๆเธอก็กลับพบเข้ากับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่มีคนได้ตั้งกระทู้ไว้ว่าเขานั้นเคยเจอเรื่องแปลกๆเหมือนกับเธอเลยแถมยังเล่าประวัติของบ้านที่เขาได้หาข้อมูลมาให้ฟังอีกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแหวนเธอเป็นครูสอนนาฏศิลป์และเธอก็รักบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากเพราะเธอนั้นซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเองแต่แล้วเธอก็ดันไปหลงรักผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเลยชวนเขาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเพราะหวังที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันโดยไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นเขามีครอบครัวอยู่แล้วแถมที่เขาคบกับเธอก็เพราะจะหลอกเอาเงินของเธอเท่านั้นหนำซ้ำยังติดการพนันและหลอกเอาบ้านของเธอไปขายเพื่อใช้หนี้อีกด้วยจนสุดท้ายแหวนก็ได้เสียบ้านที่เธอรักมากไปพร้อมๆกับผู้ชายเลวๆคนหนึ่งที่ทำร้ายเธอและนั่นก็ทำให้เธอเสียใจอย่างหนักจนเกิดเป็นบ้าเสียสติจากนั้น1 เดือนต่อมาเจ้าของบ้านคนใหม่ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่แต่แล้วพวกเขาก็ต้องพบกับความสยดสยองที่แหวนมอบให้เมื่อเธอแอบเข้ามาในบ้านช่วงที่ไม่มีใครอยู่และได้ตัดสินใจสวมชุดนางรำที่เธอรักผูกคอตายอยู่ใต้บันไดภายในบ้านไม่เพียงเท่านั้นเชือกที่เธอใช้มันทั้งเล็กและแข็งมากเกินไปจนทำให้ร่างของเธอที่เน่าเปื่อยถูกบาดเข้าไปจนคอของเธอหลุดออกมาจากนั้นไม่ว่าใครมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ไม่สามารถอยู่ได้เลยสักคนเมื่อเบลอ่านจบเธอก็เกิดรู้สึกหวาดกลัวเพราะรายละเอียดของตัวบ้านนั้นมันตรงกับบ้านที่เธออยู่เลยจากนั้นเบลเธอจึงได้โทรศัพท์ไปหารัฐเพื่อนของเธอและเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังรัฐที่ได้ยินอย่างนั้นจึงบอกกับเธอว่าเดี๋ยวเขาจะรีบเข้ามาหาด้วยน้ำเสียงที่ห่วงใย คืนนั้นระหว่างที่เบลเธอออกมาจากห้องน้ำหลังจากที่อาบน้ำเสร็จเธอก็ได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าที่อยู่ชั้นล่างดังขึ้นอย่างแรงเธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูด้วยความระแวงแต่ทันทีที่เธอกดปุ่มหยุดและเปิดฝาเครื่องซักผ้าออกดูเธอก็พบเข้ากับหัวของนางรำตั้งอยู่ในนั้นด้วยความตกใจเธอจึงกรีดร้องออกมาและรีบวิ่งหนีออกไปจนเจอเข้ากับรัดเพื่อนของเธอที่เดินเข้ามาพอดีพร้อมๆกับที่ดนนั้นกลับมาถึงบ้านจนทำให้เบลที่เห็นอย่างนั้นเกิดรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเป็นอย่างมากจากนั้นเบลเธอจึงเล่าสิ่งที่เธอเจอให้ทั้งสองฟังดนและรัดจึงไปเปิดเครื่องซักผ้าดูแต่ก็ไม่พบอะไรแถมยังหันมาล้อกับเบลเธออีกว่าผีที่เบลเจออาจจะเป็นผีฮอร์โมนที่คนท้องชอบเจอก็ได้พร้อมกับหัวเราะกันออกมาอย่างสนุกสนานและทั้งสามก็ได้นั่งล้อมวงกินชาบูเจ้าประจำที่รัดซื้อมาฝากในคืนนั้นด้วยกัน แต่วันนี้กลับมีสิ่งที่ทำให้เบลเธอต้องแปลกใจเพราะดนที่ดูอารมณ์ดีผิดไปจากเวลาที่อยู่กับเธอ2 ต่อ 2เป็นอย่างมากแถมเธอต้องชะงักเมื่อดนได้ฝากฝังให้รัฐมาช่วยดูแลเธอแทนเขาเพราะเขานั้นงานยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาจะมาดูแลเธออีกด้วยในคืนนั้นจู่ๆเบลเธอก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาและพบเพียงแต่ความว่างเปล่าเพราะดนที่ควรจะนอนอยู่ข้างๆเธอนั้นกลับหายไป เบลจึงเกิดความสงสัยเลยเดินลงมาหาดนด้านล่างแต่ก็พบเพียงไฟที่เปิดอยู่ตรงโต๊ะทำงานของเขาเบลในตอนแรกเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่แล้วเธอก็ดันไปสะดุดตาเข้ากับสมุดสีแดงเล่มหนึ่งที่ภายในช่วงแรกๆเหมือนจะเป็นงานออกแบบทั่วไปแต่ทันทีที่เธอเปิดไปหน้าหลังๆก็กลับพบรูปวาดสีแดงที่คล้ายๆกับตรงกำแพงที่เธอเจอมาก่อนหน้าเบลเธอจึงเปิดดูไปเรื่อยๆจนสุดท้ายภาพนั้นก็จบลงที่คนในภาพผูกคอตายจนหัวหลุดลงมาที่พื้นแต่ยังไม่ทันที่เบลเธอจะได้หาคำตอบไฟในห้องจู่ๆก็ดับลงพร้อมกับเสียงดนตรีไทยที่ค่อยๆบรรเลงขึ้นมาเบลจึงได้เปิดแฟลชจากมือถือของเธอเพื่อที่จะคอยส่องทางแต่ทันใดนั้นเธอก็กลับเดินไปชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังเมื่อเธอหันไปดูขาของเบลเธอก็กลับอ่อนแรงจนล้มลงไปนั่งที่พื้นทันทีเมื่อสิ่งที่ปรากฏนั้นคือร่างของนางรำที่กำลังไล่รำอยู่ตรงหน้าของเธอแต่แล้วฟ้าก็ผ่าจนเกิดแสงวาบให้เธอเห็นว่านางรำที่เธอเห็นนั้นมันไม่ใช่ใครอื่นเลยแต่กลับเป็นดนสามีของเธอนั่นเองดนที่ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวว่าเขากำลังทำอะไรราวกับถูกสิงอยู่ก็ได้รำไปเรื่อยๆจนเบลที่เห็นอย่างนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่แล้วดนเขาก็หยุดรำพร้อมกับเข้ามาบีบคอเบลจนสลบไป จากนั้นเบลเธอก็ได้ถูกลากไปยังใต้ราวบันไดที่มีเชือกห้อยอยู่แต่เธอที่ดันรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนก็รีบพาตัวเองวิ่งหนีขึ้นไปด้านบนพร้อมกับโทรศัพท์ไปหารัฐให้มาช่วยเธอแต่ไม่ว่าเธอจะโทรเท่าไหร่รัฐก็ไม่ยอมรับสายเธอสักทีเธอจึงแง้มประตูดูเพื่อที่จะหาทางหนีแต่ก็ถูกดนพุ่งเข้ามาบีบคอของเธออย่างแรงจนเธอล้มลงไปในตอนนี้ดนที่พยายามทำร้ายเบลก็ถูกเบลที่พยายามปกป้องตัวเองและลูกในท้องผลักตกบันไดจนหัวแตกและนอนแน่นิ่งไปกับพื้นเบลที่ทั้งตกใจและเป็นห่วงดนแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะตอนนี้น้ำคร่ำของเธอได้แตกเสร็จแล้วแต่ระหว่างที่เบลกำลังกังวลเพราะห่วงลูกเธอก็ต้องตกใจขึ้นมาอย่างสุดขีดเมื่อจู่ๆร่างนางรำไร้หัวนั้นกลับมายืนอยู่ตรงหน้าของเธอและพุ่งเข้าใส่เธอทันทีจึงทำให้เบลเธอวิ่งหนีออกมาจากบ้านด้วยความตกใจพร้อมๆกับที่รัฐเพื่อนสนิทของเธอขับรถเข้ามาหาเธอพอดีและรีบพาเบลนั้นไปส่งโรงพยาบาล หลังจากวันนั้นทั้งสองก็พากันย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นทันทีดนที่ฟื้นมาก็กลับจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นคืนนั้นไม่ได้เลยแต่ก็ยังโชคดีที่ลูกของเธอนั้นปลอดภัยและดูเหมือนเรื่องร้ายๆทั้งหมดที่ผ่านมานั้นคงจะจบลง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่านางรำใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ